สวัสดีครับ
คุณภาพด้วยนะคะ
มื้อนี้จะพามาเที่ยวงานไหมนะครับเด้อ
อ่าไม่ใช่ว่า อ่าตรงนี้เอาสินค้าไม่มีคุณภาพมาขายหรือเปล่า
พี่สุรชาติ PSR พ้อกันอีกแล้ว
อันนี้ไม่ใช่นะคะอ่า
ไม่ใช่ครับของดีนะครับของดี
ของดีนะคะ
ครับเนาะ
อ่า
อ่าเชิญนะคะ
ที่บูธก็ซื้ออันนี้แหละครับแต่ราคา ราคาเต็มนะครับ
สามสิบกว่าปีแล้วครับผมก็ได้มานี่แหละ
แต่อยู่ตรงนี้เราลดราคาให้นะครับอันนี้กล่องเฉยๆครับ <laughs> นี่ครับไม้เกาหลังตะหลิวนะครับผ้าคลุมไหล่นะครับถือสามราคาลด
อ่ะ
ขายเสื้อผ้า
ราคาพิเศษเลยนะครับ
เออ
น้องเข้ามาอีกแล้วนะน้องเขาสนใจอีกแล้วนะ
อ่า
<laughs> น้อง
ยังสนใจติดใจแม่ค้าหรือติดใจน้ำผึ้งเนาะเนี่ย
น้องจาก
<laughs> เอาเบอร์โทรได้เลยเอาเบอร์โทรได้เดินสั่งกันออนไลน์เลยนะครับอ่าอยากได้น้ำผึ้งสั่งเลยครับโอ้
น้องเข้ามาสนับสนุนเป็นอ่านี่รอบที่สองแล้วเนี่ยรอบที่สองอ่ะ
ผ้าคลุมไหล่ อ่ารอบที่สองรอบ
อ่ะรอบแรกเอาไอ้น้ำผึ้งไปเออเหมาหมดเลยนะคะ
น้ำผึ้งเหมาหมดเลยครับเหมาหมดเลย
ก็มีครับ
รอบนี้มาผ้าคลุมไหล่คงจะเหมาหมดเหมือนกันนะครับ
มื้อนี้มากับลูกสาว
<laughs> เอาให้หมดเลยครับเอาให้หมดเลยซื้อให้หมดเลยซื้อให้หมดเลย
ไปทางไหนก็
อ่าขอบพระคุณนะครับอ่าขอบพระคุณหนุ่มๆนะครับจากเพชรบูรณ์นะครับใจดีมาก
อ่าใจดีมากนะคะแบบสนับสนุนชุมชนเรานะคะ
ใจดีมากทั้ง ครับ
ค่ะ
ทั้งยาหม่องทั้งน้ำผึ้งทั้งส่งปลาโด
โอ้ย
โอ้
ใหญ่แท้ๆ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้โอ้ยาหมองก็มีเออ
อ่าน้ำผึ้งห้าหกขวดเหมาหมดเลยครับพี่น้อง
เหมาหมดนะคะ ไปสนับสนุนสินค้าโอท็อปเราด้วยนะคะ
ช่วงนาทีทอง ราคาถูกนะครับนาทีทองราคาถูกมากเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเป็นยังไงเมียไป กันเมียกับเศร้า อ่ะเก็บซะไปบอกยอดเพิ่น
เทิงคนเทิงของครับหลายขนาด
ขายว่าไงหลังก็บอกแบบนี้
เงินบ่พอได้ซื้อแล้ว
เด็กคน
คนเงินหลายๆนี่เป็นตามา
งานขั้น
คนบ่มีเงินก็มาได้ครับมายางเบิ่งซื่อๆ
อ่ะเก็บเข้าพี่น้องผู้ประกอบการ
สมปลาก็มี
อ๋อแม่ค้าเนี่ยยังบัทันเรื่องอยู่เนาะเงินทอดกันแน่ เรื่องไม่ค่อยทอดอะไรเก็บเพิ่งแดง
มาซื้อ ค่ะ ซื้อแล้วมา ก็เรานะคะ
เออได้ได้ หนังก็มี มีฮอดปลาทูบาด เมืองอาหารใต้ครับ มาจากเกาะสมุยนะครับ ส้มก็มี หลายโพดครับโอ้ โดนแล้วบ่ได้มานี่ นี่นะครับงานไหมขอนแก่น ไผบ่อยากไผบ่ทันได้มาหรืออยากมาก็มาเบิ่งเอา